สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะหลังจากที่เราได้ทำการ เพิ่มสินค้าไปแล้วนะครับ ที่แบบว่ามีแบบเดียวแล้วก็มีหลายภาพนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นสินค้าที่ มีแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีหลายสีเนาะมาดูกันนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับก็ไปที่ตัว product นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ attribute นะครับ เราต้องทำการสร้าง attribute ขึ้นมาก่อนนะสร้าง เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ผมอธิบายไม่ถูกไปที่ color นะครับ แบบนี้เนาะเพราะว่าเราจะเพิ่มสีนะครับ slug ก็เป็น color เหมือนกันเนาะแล้วก็คลิก enable archive นะครับ จากนั้นนะครับตรงท้ายตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น color นะครับ แล้วก็ add attribute ตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับว่า color มีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัว config item นะครับ ก็ให้เราทำการเพิ่มสีเข้าไปนะ สมมุติว่าผมเลือกสีขาวเนาะ สีขาวนะครับ แล้วตรงนี้เราก็เลือกเป็นสีขาวนะ นี่แบบนี้นะครับ เรียบร้อยกด add new color นะครับ ก็มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เลือกเป็นสีเหลืองนะครับ อ่ะแบบนี้สีทองแล้วกันเนาะ โอเค slug ก็เป็นทองเหมือนกันนะครับ ก็ select color เป็นสีเหลืองนะครับ โอเค แบบนี้ก็ add new color ไปนะครับ จากนั้นก็เลือกอีกอันนึงเป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ วางน้ำตาล น้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นสีน้ำตาลเนาะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ add new color ไปนะครับ ได้แล้ว3สีนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการเพิ่ม product กันเนาะ เพราะว่าเรามีสีให้เลือกแล้วแหละ ก็มาที่ new นะครับ แล้วก็เลือกที่ product นะครับ คนมักจะงงนะครับ ตรงนี้เราก็บอกว่าเป็นนาฬิกาเนาะ U A T T C T C H นะครับ watch แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาเนื้อหามาใส่นะครับ เนื้อหามาใส่ ตรงนี้ก็เลือกเป็นนาฬิกานะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่ในส่วนของตัว variable product นะครับ ก็มาเลือกจาก product data ตรงนี้นะครับ จาก simple product ให้เลือกเป็น variable product นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกที่ attribute นะครับ แล้วก็เลือก attribute ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เลือกแบบหน่วยต่างๆเนาะ เราก็เลือกไปที่ color นะครับ แล้วก็เลือกที่ add นะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับว่าให้เราเลือกว่ามีอะไรบ้างเนาะ ผมก็ select all ไปเลยเนาะ ก็มีสีขาว สีทอง สีน้ำตาลนะครับ ถ้าไหนไม่เอาก็กดลบทิ้งได้นะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ use for variation นะครับ เสร็จแล้วก็ save attribute ไปเนาะ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับมาคลิกที่ตัว variation ข้างล่างนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ add variation นะครับ หรือว่า create for all เลยก็ได้นะครับ ผมก็ create for all ไปเลยเนาะ เพราะว่าเรามีแค่ 3 สี เขาบอกว่าได้ไม่เกิน 50 อันนะ เราก็บอกโอเค เพราะว่ามีแค่ 3 อันเองนะครับ โอเค ก็คือขาวเหลืองทองนะครับ โอเค พอได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เรียบร้อยเนาะ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่สีขาวนะครับ ใส่ภาพไปนะครับ นาฬิกาสีขาวสีเงินนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็ set variation นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา 1,500 โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาบอกว่าสีทองนะครับ ไปเปลี่ยนภาพเนาะ เป็นสีทองเนาะ อันนี้นะครับ แล้วก็ set variation image นะ จากนั้นก็กำหนดราคาไปสีทอง 1,600 นะจ๊ะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็กำหนดสีน้ำตาลไปนะครับ ก็อัปโหลดมา นี่ สีน้ำตาลแพงสุดแล้วกัน <laughs> สีน้ำตาล 1,700 นะจ๊ะ โอเคนะครับ สมมุติว่าเป็นแบบนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Save Change ไปนะครับ แล้วก็ไปใส่ภาพตรงนี้สักอันหนึ่งนะครับ Product Image นะครับ ผมเลือกเป็นสีทองแล้วกัน โอเค แบบนี้นะครับ ลองมาตรวจสอบความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้ Enable นะครับ มี SKU อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่า default form value นะครับ ให้เราเลือกเป็นสีอะไรนะครับ ผมเลือกเป็นสีทองแล้วกันเนาะ โอเค ได้แบบนี้นะครับ กด save ดูเนาะ กด publish นะครับ อีกอันนึงนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเพิ่มสีเพิ่มไซส์นะครับ นี่ทำได้ง่ายเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือไป view product กันเนาะ อันนี้เสร็จแล้ว นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะ default อยู่ที่สีทอง เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวนะครับ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วย เห็นไหมครับ ราคาก็จะเปลี่ยน เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะ ดูตรงนี้นะ ถ้าเป็นนี้สีทอง 1,600 เห็นไหมครับ ถ้าเป็นนี้สีน้ำตาล 1,700 เห็นไหมครับ ก็เราสามารถกำหนดได้นะครับ ทั้งในส่วนของตัวสีนะครับ ตัวราคานะครับ อันนี้ก็ทำได้เลยเนาะ ถ้ากดเคลียร์นะครับ เขาก็จะกลับมาอยู่ค่า default ของเขาก็คือสีทองนะครับ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีแบบเสื้อแบบเดียวกันแต่ว่าหลายสีนะ ก็สามารถทำแบบนี้ให้ลูกค้าเลือกได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือง่ายเนาะ แล้วก็ดูแบบไม่ยุ่งยากดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในคลิปหน้านะครับ เพิ่มสีเพิ่มไซส์เนาะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลองทำดูนะครับ